นิวมอเตอร์ไบค์สาขาลำทะเมนชัยอยู่ที่ไหน มาฟังกันเลย มาจากถนนเส้นชุมพวง อยู่ฝั่งเดียวกันกับปั๊มปตทค่ะ ไปกลับรถที่สี่แยกกันก่อนนะคะ กลับรถที่สี่แยกกันค่ะ มาจากถนนเส้นทางพาด จะเจอกับร้านหมูกระทะยูเทิร์นค่ะ ถัดไปก็จะเป็นร้านของเรานั่นเอง ร้านของเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านสะดวกซื้อ CJ MORE ค่ะ ร้านของเราเป็นร้านขายรถที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอลำทะเมนชัยค่ะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุด 48 งวดค่ะ พี่ฟ้าค่ะ เป็นเซลล์ประจำร้าน อ้อนค่ะ เป็นเซลล์ประจำร้านค่ะ และพี่วันเป็นช่างประจำศูนย์บริการของร้านเราค่ะ
สวัสดีครับผมช่างวันเป็นช่างประจำสาขาลำทะเมนชัยครับ วันที่ 9 เดือน 9 นี้ นิวมอเตอร์ไบค์สาขาลำทะเมนชัย มีโปรโมชั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 69 บาท สนั่นเมืองครับ และยังมี box set service นะครับผมจากราคา 433 บาท ลดเหลือ 333 บาทไปเลยครับ ใน box set นี้ลูกค้าก็จะได้น้ำมันเครื่องไส้กรองและหัวเทียน โปรโมชั่นนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 18 กันยายนนี้ อย่าลืมเข้ามาใช้บริการที่ New Motorbike สาขาลำทะเมนชัยกันนะครับขอบคุณครับ